บอกหมดทำไมถึงรวย ขุมทรัพย์ดีเจเพชรจ้า ขับรถหรูสวมนาฬิกาแพงๆติดหนึ่งในไทย ไหนจะบ้านหลังโตราคาร้อยล้าน ไหนจะบรรดาซุปเปอร์คาร์แถมไลฟ์สไตล์สุดหรูที่บินไปชิวที่นู่นที่นี่เป็นว่าเล่นทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าดีเจเพชรจ้า วิเชียรกุศลมโนไทยทำอย่างไรถึงได้รวยขนาดนี้ ซึ่งคำตอบของเขาก็ไม่ได้ต่างจากเศรษฐีคนอื่นๆ คือไม่มีใครอยู่เฉยๆแล้วจะรวยได้ เขาบอกว่าเวลางานหลายคนถามทำไงให้มีเงินเยอะๆ เห็นไปตั้งกระทู้ในพันทิปถามกัน ช่วง สิบห้า ปีในวงการบันเทิงของเฮียทำงาน เจ็ด วันแบบไร้วันหยุดแหกตาตื่นแต่ตีสี่ตีห้าออกไปทำงานกว่าจะกลับเลิกงานตีสองถึงตีสามทะเลาะกับแฟนเพราะไม่เคยมีเวลาให้ไม่เคยพาไปเที่ยวไหนเลย งานเล็กน้อยจ้าง ห้าพัน ก็ไปเหมาหมด สิ่งสำคัญอีกอย่างคืออยากรวยทำงานประจำอย่างเดียวไม่มีทางรวยแน่นอน อย่างมากก็แค่อยู่สบายแต่ไม่มีทางมีชีวิตเป็นของตัวเองต้องเป็นลูกน้อง เวลาห้าวันต้องเข้าออฟฟิศเพราะงั้นต้องหางานอื่นมาเสริม ไม่ว่าจะขายของหรือลงทุนอะไรก็ตามเฮียเป็นคนหนึ่งที่ชอบสะสมนาฬิกามาก หลายคนคงมองว่าสะสมจะได้อะไร พี่บอกเลยนะว่าเก็บดีๆ ตัวดีๆ รุ่นดีๆ ปีหนึ่งราคาขึ้น สี่หมื่น ถึง หกหมื่น ถ้าเก็บ สิบ เรือนกำไรปีเท่าไหร่ ถ้าเก็บ หนึ่งร้อย เรือนเป็นเท่าไหร่ ทุกอย่างมีซื้อมาขายไป เปลี่ยนเป็นทุนได้หมด ขอแค่ทำงานรู้จักขยันเก็บเงิน หาโอกาสลงทุนและลงทุนมีความเสี่ยง แต่ทุกความเสี่ยงย่อมมีทางได้ถ้าไม่เสี่ยงก็โอกาสได้เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่คือคำตอบของพี่นะครับ ว่าทำไมพี่ถึงมีวันนี้ ปัจจุบันพี่มีธุรกิจที่พี่รักอย่าง เวย์โปรตีนที่ตั้งใจทำที่ดีที่สุดในประเทศและคุณภาพดีที่สุด และพี่รักรถมีบริษัทอเมริกาวูฟเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำความสะอาดรถยนต์ทุกชนิด เร็วๆนี้ได้เปิดตัวอาหารเสริมอย่างซีเรียลอาหารเช้า แอลคาเนทีน และอื่นๆอีกมาก ทุกอย่างสะสมมาจากเล็กจากเงินเดือน หมื่นสองพัน จ้างงานละ ห้าพัน จนมาวันนี้ฝากคำตอบนี้ไปยังพี่ๆน้องๆ มีฝันแต่ท้อใจคิดว่าไม่มีทางทำได้ พี่บอกเลยทำได้ทุกคนแค่กล้าจะสู้ไหม คิดว่าสู้ต้องเริ่ม เริ่มกับเงินเล็กไปหาเงินใหญ่ เดี๋ยวก็ไปถึงนะจ๊ะ ชีวิตไม่มีทางลัด ขอให้รักกับสิ่งที่ทำจริงๆก็พอ